ร่วมกระจายข่าวโดย รองเท้าโมโนโบ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้จะเป็นข่าวของชายหรือหญิง อย่าได้สนใจค่ะ เพราะเด็ดทุกข่าว
งานเข้าอีกจนได้สำหรับคาสโนวาฆ่าไม่ตายวีวีรภาพ ที่ล่าสุดมีคนแอบเห็นหนุ่มวีไปช่วยสาวกระต่ายแม็กซิมล้างรถถึงคอนโดย่านพระรามเก้างานนี้ได้เจอหนุ่มวีในงานบวงสรวงละครกุหลาบเล่นไฟ เลยให้เคลียร์ถึงความสัมพันธ์ว่าจริงไม่จริงคะวี
เฮ้ยจริงเหรอไม่น่าใช่ครับผมไม่ได้เจอน้องเขานานมากเลยครับ
มีภาพหลุดนักศึกษามีเวลาไปตรงนั้นด้วยไหมคะพี่
น่าจะมีทีเดียวนะผมไม่ได้เดินห้างสินค้านานมากก็รู้จักกันนะครับก็รู้จักกันก็เป็นน้องจริงๆฮะเพราะว่า อายุต่างกับผมเป็นสิบปีฮะ
เห็นเป็นคุณแม่ใจดีขออะไรได้หมด แต่พอถึงบทที่หมามีตู่นันทิดาออกฤทธิ์ก็เหียบใช่เล่น โดยเฉพาะเรื่องห่วงลูกสาวน้องเพลงขึ้นชื่อฝุดๆ ถึงขนาดที่ว่าหนุ่มคนสนิทของลูกสาวยังกลัว ไม่กล้าคุยด้วยสักเท่าไหร่เลยล่ะค่ะ
พี่รู้ว่าตัวเองนี่ห่วงลูกมากเลยนะ <laughs> ครั้งแรกเหมือนกับว่า เออแต่ก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วก็คือว่าลูกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก happy เราก็เห็นจากว่าลูกเขาเขาเขา เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ขออนุญาตคุณแม่
แต่พี่ตู่ยังไม่อยากให้ใช้คำว่าแฟนใช่ไหม
ยังอะค่ะเพราะจริงๆแล้วก็ยังยืนยันคำนี้อยู่นะคะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับ เอ่อยังเป็นความรักเด็กๆอยู่อะค่ะนะคะเขาก็ เป็นช่วงชีวิตของของของวัยวัยเด็กวัยรุ่นนะคะแล้วเขาก็ควรจะใช้ ชีวิตนะคะที่เป็นในวัยในวัยสาวที่น่ารักแบบนี้ในวัยที่ควรจะจะเป็นแล้วก็คิดว่า
ด้านสาวแตงโมภัทรธิดาที่วันก่อนมาร่วมแสดงความยินดีครบรอบ ยี่สิบ ปีโพลีพลัสแบบไร้เงาหนุ่มโตโน่ภาคินก็ได้ยืดอกเคลียร์แทนถึงกรณีของแฟนหนุ่มโตโน่ที่ว่าได้ถอนหุ้นไม่ทำค่ายมวยร่วมกับอดีตนางเอกรุ่นใหญ่เออัชราทองเทพจนเกิดผลกระทบต่ออีกฝ่ายมาว่า
พี่โน่ก็ยังคือพี่โน่อยู่อย่างนั้น คือโมอยากจะให้ทุกคนเชื่อใจเขา เพราะว่าเขาเป็นคนดี แล้วมาวันหนึ่งอยู่ดีๆ อยากจะเป็นคนหน้าเงินขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะให้พูดถึงอีกฝ่ายโมขออนุญาตที่จะไม่พูด แต่ถ้าในส่วนของพี่โน่เองโมสามารถพูดได้ว่ายังไม่ได้เริ่มทำกันเลยค่ะ คือมีการชักชวน มีข้อเสนอ ใช่ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วเอ่ออยากจะทำกับคนที่รักในวงการมวยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ทำด้วยความที่เป็นธุรกิจ
โอ้ว้าวเรียกว่าเป็นการรวมตัวของเหล่าบรรดาดาราและเซเลบริตี้ชื่อดังอย่างคับคั่งมาอยู่ในงานนี้กันเลยนะคะ ทั้งซุปตาหมิวลลิตา สาวหญิงรัฐา คู่รักคู่หวานเบนซ์มิกหมอก้องสรวิทย์และดีเจอารมณ์ดีนุ้ยธนวัฒน์ในงาน Nescafe Let's Cup The Unexpected Night Party เพื่อเปิดตัวเครื่องชงกาแฟที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การชงและการดื่มกาแฟ ให้มาเป็นสูตรเฉพาะของตัวเองได้ทั้งร้อนทั้งเย็น ราวกับยกร้านกาแฟชั้นนำมาไว้ที่บ้าน แถมงานนี้ยังได้เนรมิตปาร์ตี้สุดล้ำด้วยการแสดงสุดพิเศษจากหนุ่มสนยุค สาวแยมทิรา และหนุ่มแจ็ค เอ เอฟ สี่ กับการสร้างแรงบันดาลใจในทุกที่ทุกเวลากับกาแฟแก้วโปรด แถมปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเจ้าพ่อดิสโก้หนุ่มบุรินทร์บุญวิสุทธ์พร้อมบทเพลงพิเศษที่ผสมผสานกับวงเครื่องสาย ที่ทำเอาผู้ร่วมงานสนุกสนานมาก ๆ เลยค่ะ
เอาไว้เก็บเอาไว้ เก็บสนาพ่อแม่ของเธอไว้
อิ่มยังไม่สุด แต่ถ้าจะให้สุดก็ต้องเป็นช่วงหน้า อิ่มแปร่แน่นอนบอกเลย
ขอที่ต่างประเทศขอที่ฝรั่งเศสครับ
อ๋อเขาขอเดทเมื่อสองปีที่แล้ว